สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บๆนะคะ วันนี้จิ๊บจะชวนเพื่อนๆทำกับข้าวง่ายๆนะคะ ก็คือผัดกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ วันนี้จิ๊บอยู่คนเดียวนะคะ จิ๊บก็เลยจะทำเป็นอาหารจานเดียวตักราดข้าวเลยค่ะ ทำง่ายแต่อร่อยมากๆเลยนะคะ จริงๆทุกคนก็ทำเป็นแหละเนาะ แต่จิ๊บอยากมาแชร์วิธีการของจิ๊บให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีเนื้อไก่ใบกระเพราพริกสดกระเทียม และถั่วฝักยาวค่ะ เรามาเริ่มที่ตำพริกสดนะคะ กระเทียมไทยหนึ่งหัว แล้วก็ตำเลยค่ะ จิ๊บจะตำหยาบๆค่ะ เพราะยิ่งตำละเอียดยิ่งเผ็ดนะคะ ตำเสร็จแล้วพักไว้ค่ะ ต่อไปเราจะมาดาวไข่กันนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยค่ะ จิ๊บใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ เลยใส่นิดหน่อย ถ้าใช้เป็นกระทะเหล็กก็ใส่น้ำมันเยอะๆได้เลยค่ะ จิ๊บก็จะใช้น้ำมันทาไม่ให้ไข่ติดพิมพ์ จริงๆแล้วไม่ต้องใส่พิมพ์ก็ได้นะคะ แต่จิ๊บมีอยู่ จิ๊บก็เลยอยากเอามาลองใช้ แต่ก็ไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่นะคะ ความสุกก็ตามชอบเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาผัดกะเพรากันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชประมาณสองช้อนโต๊ะ วันนี้จิ๊บใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ ใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้ลงไป ทีนี้ก็ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ พอเหลืองแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อไก่ลงไป สามร้อย กรัมค่ะ วันนี้จิ๊บใช้เป็นสะโพกนะคะ จิ๊บเอากระดูกออกแล้วหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ผัดให้เนื้อไก่เกือบสุกดีแล้วนะคะ เราจะยังไม่เติมน้ำจนกว่าเนื้อไก่ของเราจะเริ่มสุกนะคะ วิธีนี้จะทำให้เนื้อไก่กระเทียมพริกของเราเนี่ยหอมเข้ากันมากกว่าค่ะ พอเริ่มสุกแล้วก็เติมน้ำสะอาดหนึ่งช้อนนะคะ ใส่ถั่วฝักยาว จิ๊บใส่สี่ฝักค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่จิ๊บอยากให้มีผักอยู่ในกับข้าวของจิ๊บนิดนึงค่ะ ที่เรามาปรุงรสกันด้วยผงปรุงรสไก่หนึ่งช้อนชา น้ำปลาประมาณครึ่งช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ ซอสหอยนางรมครึ่งช้อนค่ะ ผัดให้เข้ากันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวไก่กับถั่วจะสุกไม่ทั่วกันนะคะ จิ๊บจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปเพิ่มสีสันนะคะ อันนี้ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าชอบสีเข้มๆก็ใส่เยอะๆได้เลยค่ะ นะคะ ของจิ๊บก็สีประมาณนี้ค่ะ แล้วจิ๊บจะตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนค่ะ พอใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันค่ะ แล้วชิมรสชาติตามชอบ อยากเพิ่มอะไรก็เพิ่มได้เลยนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ใบกระเพราของเราลงไป พอใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ผัดแค่ใบกระเพราสลดก็เสร็จแล้วค่ะ กะเพราไก่ไข่ดาว เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าเค็มเกินไปสำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะ ก็สามารถเติมน้ำเปล่าได้เลยนะคะ ถ้าจืดเกินไปก็ปรุงรสเพิ่มได้เลยค่ะ นี่ค่ะ จิ๊บก็จะตักราดบนข้าวเลยนะคะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆกับไข่ดาว อร่อยเข้ากันมากๆเลยนะคะ ทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็อร่อยค่ะ คือเวลานึกอะไรไม่ออกว่าจะกินอะไรดีนะคะ นึกถึงกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ อร่อย กินได้กินดีกินไม่เบื่อนะคะ ค่ะ เพื่อนๆลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ